ฮัลโหลฮัลโหล234บารมีบอนสวัสดีครับพี่ๆจะส่งลนจีไปรษณีย์จ๋าค่าส่งเหมาเหมา50นะครับพี่จะกี่ต้นก็ได้ก็50มีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมอ่ะบอนกระถางอันนี้ไซส์ 5.5 นะพี่ 5.5 นะ 5.5 หน้าสวยฟูๆ ร้อนๆครับพี่เนาะอ่ะตัวนี้บวรรัตนโกสินทร์ครับพี่บอนสวยไม้เก่าอันนี้เป็นฟอร์มกอแพ็คคู่2ต้นในกระถางนะครับพี่บวรรัตนโกสินทร์ครับพี่ใบสวยเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยมีเม็ดสีแดงตัด150ครับพี่มี2ต้นขอ150บวรรัตนโกสินทร์อ่ะฟอร์มเต็มครับพี่นี่เลยนะ2ต้นในกระถางนู่นเลยนู่นเลยครับพี่150บวรรัตนโกสินทร์ต้นนี้ขุมทองหน้าสวยๆครับพี่100 100ขุมทองจ้ะแล้วก็อสงไขยใหญ่ๆกัดเม็ดมาสวยแล้วครับพี่100 100อสงไขยครับผมมาด้านนี้ มีดาราครับพี่ดารานพรัตน์ครับพี่มี2ต้นนะ2ต้นในกระถางครับพี่100 100ดารานพรัตน์จ้ะแล้วก็เมืองนครชุมหน้าเข้มๆครับพี่100 100เมืองนคร ชุมชายชนหน้าแดงๆครับพี่นี่เลยจ้ะ100 100ชายชนโอ้โหหลอดใหม่แดงแจ่มมากครับพี่100 100ชายชนเนาะแล้วก็ต้นนี้ ชายชนเหมือนกันครับพี่สวยๆหน้าแดงๆ100และ100จ้ะส่วนต้นนี้ลูกไม้ด่างครับพี่เป็นด่างขาวและด่างเหลืองครับพี่มีเม็ดแดงตัดสวยสู้แจ่มครับพี่ลูกไม้ด่าง250ต้นนี้ขอ250ครับพี่ลูกไม้ด่างใบเขาจะแบบว่า ผิวๆหน่อยนะพี่เนาะนี่เลยพื้นพี่ผิวใบนะพี่นะผิวๆนี่เลยด้านข้างด้านหลังโอ้ด่างทะลุหลังใบเลย250ครับพี่ลูกไม้ด่างนี่เลยเม็ดแจ่มแจ่มครับพี่ด่างขาวและด่างเหลืองในใบในต้นเดียวกันเนอะไม่ใช่ใบเดียวกันในต้นเดียวกันมาด้านนี้ครับผม มีสายพระเนตรหน้า แดงสวยฉ่ำครับพี่สายพระเนตรสายพระเนตรกัดสีสวยสุดแดงแดงเลย150ครับพี่สายพระเนตรหน้าแดงแล้วแบบนี้แบบนี้จ้ะสายพระเนตร150หน้าแดงส่ำๆจ้ะแล้วก็มี ยักษ์นี่เลย ทศกัณฐ์พบรักครับพี่นี่เลยด่างชมพูสวยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเอ้ยใบใหม่ล่าสุดครับพี่เม็ดทรงเม็ดสีครับพี่กัดมาแจ่มแล้วสวยไซส์ใหญ่ทศกัณฐ์พบรักครับพี่300มาต้นนี้ มีแบ่งงามๆหนึ่งต้นครับพี่300ทศกัณฐ์พบรักครับพี่มีแบ่งให้หนึ่งต้นหนึ่งต้นจ้ะแล้วก็ต้นนี้ปิ่นมณีใบ หอกด่างเดี๋ยวผมหมุนก่อนเอาแนวนี้แนวนี้นี่เลยปิ่นมณีครับพี่ใบหอกด่างนี่เลยด่างสวยๆ100 100ครับพี่ปิ่นมณีแล้วก็นพเก้าฟอร์มกอเหมือนกันครับพี่2ต้นคู่ในกระถางครับผมนพเก้าใหญ่ๆ100 100จ้ะนี่เลย2ต้นในกระถางครับพี่ใหญ่เบอร์เลอร์ต้นนี้มณีมอ มณีมรกตครับพี่นี่เลยด่างสวยๆหน้าหวานๆต้นนี้ครับพี่มณีมรกตครับผม120ครับพี่ขอ120มณีมรกต120แล้วก็ศิราสวยหรือยังต้นนี้สวยแล้วแหละ นี่เลยครับพี่ศิราแผงศิราแผง ขอ120เหมือนกันครับพี่120ศิราหุ้มทองแผง120ส่วน แม่ฟ้าหลวงต้นนี้ครับพี่นี่จ้ะ100 100จ้ะแม่ฟ้าหลวงทองจันทร์ใบใหม่เปิดสวยมากครับพี่ใบใหม่ล่าสุดคือใบนี้นี่เลยจ้ะ ใบนี้ครับพี่ทองจันทร์สวยๆ100 100ครับพี่ทองจันทร์ทองแดงเล่าจะสวยเท่าทองจันทร์เนาะนี่เลยแล้วก็ทับทิมนครครับพี่ด้านในนี่เลยหน้าด่างแดงสวยจำทับทิมนครครับพี่ขอ130ครับพี่130ทับทิมนครใหญ่ๆล้นล้นต้นนี้ธาตุบางแก้ว100 100จ้ะธาตุบางแก้วครับพี่หน้าชมพูอมม่วงสวยๆเนาะไม่สีจำๆและด้านล่างนี้ บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์100 100หน้าด่างชมพูหวานๆจากบัวสวรรค์เนาะ100 100ครับผมต้นนี้มาด้านนี้มีเกสรภูมิลินนี่เลยครับพี่ใหญ่ร้อนโฟ 5.5 เลย100 100จ้ะเกสรภูมิลินหน้าสวยๆจ้ะพี่จ๋าแล้วก็ต้นนี้ เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้นี่เลยกัดแดงทั้งใบสวยมากเลยมากนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่กลางให้ดูนิดนึง ลูกไม้หน้าแดงๆครับพี่150เนาะต้นนี้150 150ลูกไม้แดงๆครับพี่ลูกไม้แดงนี่เลยพี่กัดแดงทั้งใบนะพี่แดงทั้งใบนะนี่เลยจ้ะสวยๆอ่ะฟอร์มเต็ม นี่150ลูกไม้ กัดแดงสวยๆส่วนต้นนี้ มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าแผงสวยมากเลยต้นนี้ครับพี่นี่เลยมณีล้อมเพชรแผงต้นใหญ่นะต้นใหญ่ต้นใหญ่100 100จ้ะมณีล้อมเพชร หน้าแผงด่างยังสวยครับพี่100 100จ้าแล้วก็มีด้านใน มาน้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าเดิมนะพี่นะหน้าเดิมด่างชมพูหวานฮาร์ปครึ่งครึ่งครับพี่100 100น้ำเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original แล้วก็มีนางรากสด อันนี้มี2ต้นคู่ในกระถางนะพี่นะนี่วางอยู่ด้วยกัน2กระถางเป็นหน้าเขียวตัดแดงกระถางละ100 100จ้ะนางรากสดได้2ต้นในกระถางจ้า ต้นใหญ่ๆหน้าแดงๆครับพี่มี2ต้นคู่ในกระถางอันนี้น้องก้อยปลูกรวมฟอร์มกอพี่2ต้นในกระถางจะมีมหาชัยนะนี่ครับพี่1ต้นแล้วก็เท้ารำไพ1ต้นอยู่ในกระถาง 5.5 แต่ใหญ่ล้นมากพี่ดู2ต้นคู่ในกระถางครับพี่ขอ150ต้นนี้150จะได้มหาชัย1ต้นกับ เท้ารำไพ1ต้นครับพี่ในกระถางเดียวกันนะนี่เลยครับพี่เท้ารำไพกับ มหาชัย150ครับพี่ตัวนี้ใหญ่ๆเลยนี่ออกกล้องออกไกลหน่อยอย่างใหญ่อย่างใหญ่แล้วก็ เกสรขึ้นไปแล้วนะพี่เนาะอาจจะสวยหนึ่งต้นครับพี่เกสรภูมิริน100 100ส่วนต้นนี้เทราปตีครับพี่โอ้โหหน้าชมพูตัดขาวสวยๆเลยและที่สำคัญมี2ต้นคู่เลยครับพี่2ต้นคู่ในกระถาง100 100เทราปตีแม่ฟ้าหลวงต้นนี้สวยจ้าดใบใหม่ครับพี่เปิดหน้าด่างเหลืองนี่เลยยังแจ่ม100 100ครับพี่แม่ฟ้าหลวง บังเกิดเก้ามุมนี้ครับพี่หลบอยู่เอาแหวกหน่อยครับพี่100 100จ้ะน้องอ้วนกลมบังเกิดเก้าครับพี่หน้าป้ายตัดแจ่มแจ่มแล้วก็พรหมพิมาน มี2ต้นคู่ในกระถางนี่ครับพี่ลงกอไว้2ต้น2ต้นในกระถางนะพี่พรหมพิมาน100 100ได้ไป2ต้นในกระถางเลยครับพี่เท่านี้สวยอย่างคุ้มอย่างคุ้มต้นนี้100เดียวพรหมพิมานได้2ต้นมาทางด้านนี้ครับพี่มีรัตนรุ่งโรจน์โอ้โหต้นนี้อย่างสวยใบใหม่ครับพี่ เปิดหน้าด่างเหลืองยังแจ่ม150รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่150สวยๆสวยๆจ้ะแล้วก็ เกสรเจอแล้วครับพี่100นะเกสรพรหมลินครับพี่100งามๆศิราหุ้มทองแผงครับพี่ศิราแผงต้นนี้หน้าด่างชมพูและหน้าด่างเหลืองนี่เลยครับพี่เปิดมาสวยๆศิราแผงต้นนี้ขอ150 150ศิราแผงหน้าด่างชมพูและเปิดหน้าด่างเหลืองในใบใหม่นี่อย่างสวยเลยตอนนี้ครับพี่150จ้า เทพสุธาต้นนี้ครับพี่นี่เลย ด่างตัดสวยแจ่ม100 100ครับพี่เทพสุธา100 100และด้านนี้ น้าเมืองโนนโอ้ยน้าเมืองโนนเป็นหน้าแผงนะพี่เป็นหน้าแผงต้นนี้ของผมดึงยาก <laughs> เห็นหญ้าไม่ได้ครับพี่มันแค้วชอบถอนใหญ่ๆนะอันนี้ใหญ่นะพี่150ตัวนี้150นะเมืองโนนแผงต้นโคตรใหญ่ล้นกระถาง 5.5 ครับพี่ที่สำคัญหน้าด่างสวยด้วยครับพี่150ครับพี่รัตณเมืองนนแผงจะรัตนรุ่งโรจน์เฉยณเมืองนนแผงเกสรสวยไหมครับผม100 100ครับพี่เกสรภูมรินแล้วก็มัคควานรังสรรค์ครับพี่มี2ต้นคู่เหมือนกันอันนี้ในกระถางมัคควานรังสรรค์ครับพี่100 100นพเก้าหน้าเหลืองต้นนี้ มี2ต้นคู่ในกระถางอีกต้นหนึ่งเป็น หน้าด่างเหลืองอีกต้นหนึ่งเป็นด่างชมพูครับพี่นี่เลยฟอร์มกอ2ต้นคู่100 100ครับพี่นพเก้า2ต้นในกระถางจ้า ปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่หน้าด่างในป้ายนอกต้นนี้ฟอร์มใหญ่กระถาง8นิ้วครับพี่หม้อ8หม้อ8นี่เลยแบ่งรุ่นนี้นะเพราะว่ารุ่นเดียวกันนี่คือบางต้นติดดอกแล้วพี่อย่างต้นนี้ให้ดูอันนี้ต้นนี้ให้ดูนี่มีดอกแล้วพี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ผสมเนาะต้นนี้นี่เลยพี่ดอกมาแล้วปีศาจแดงดอกมาเปิดลูกเทพถือกำเนิดต้นนี้ผมแบ่งต้นนี้ หน้าด่างสวยมากครับพี่ลูกตาลใบลูกตาลสวยต้นแหลมๆ2000ครับพี่2,000กลมๆ กระถาง8นิ้วนะล้นๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่ไซส์ใหญ่กระถาง8ยกทีหนึ่งนี่เลยนี่เลยว่าใหญ่มากใหญ่มากครับพี่และที่สำคัญหน้าสวยอ่ะต้นนี้ใครไม่ยิ้มครับพี่ใครไม่ยิ้มแต่อมยิ้มครับพี่ใครไม่ยิ้มแต่อมยิ้ม550ไม้สวยใบกลมไม้ใหม่ครับพี่นี่เลยอมยิ้มใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองนะ550ครับพี่สวยใหญ่ล้นกระถางแล้วอันนี้กระถาง 5.5 เอาไปลงกระถาง10ได้เลยอมยิ้มจาก550ส่วนด้านนี้มี นี่เลยครับพี่หน้าสวยๆมิ่งมนตราเอาไป450ครับพี่ต้นนี้ใหญ่และสวยเดี๋ยวผมยกก่อนขยับขยับอึ๊บขยับต้นนี้ไปให้ดูฟอร์มเต็มเดี๋ยวต้นนี้450ครับพี่มิ่งมนตราหน้าแดงสวยมากฉ่ำๆเลยต้นนี้ นี่450สวยจัดป้ารัดบอกครับผมและโดดมาทางด้านนี้ทองผากายมาศหน้าส้มๆครับพี่นี่เลยเหลืองส้มนี่เลยอมแดงครับพี่กระดูกดำพื้นเขียว450ทองผกายมาศครับพี่450หน้าสวยจ้าสวยจัดต้นนี้จ้ะแล้วก็ มีรัศมีจันทร์ ใหญ่ไหมใหญ่ไม่ใหญ่ผมยกให้ดูครับพี่ใหญ่มากใหญ่มากอ่ะนี่เลยรัศมีจันทร์ครับพี่ใหญ่ใหญ่ด้านข้างครับพี่ต้นนี้ต้องขอ250ใหญ่จริงๆพี่เอาไปลงกระถาง10ยังล้นเลย นี่เลยหน้าเหลืองทองฉ่ำสวยครับพี่รัศมีจันทร์นี่เลยใหญ่เบิ่มๆเลย250จ้ะแล้วก็มีต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างสวยเป็นลูกเมืองเกาะเกร็ดครับพี่หน้าสวยไหมสวยมากสวยมากหลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยครับพี่นี่ให้ดูใบ อย่างสวยหลอดใหม่350ครับพี่ลูกไม้ด่างลูกเมืองเกาะเกร็ดไซส์ใหญ่มากใบล้นฝ่ามือ350ต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ทองตะนาวสีต้นนี้เดี๋ยวผมเด็ดใบก่อนเด็ดใบร่างเอาใบที่คงอยู่ปัจจุบันครับพี่เพราะไม้บางต้นทิ้งใบร่างไปเป็นเรื่องปกติอ่ะฟอร์มนี้ครับพี่200ทองตะนาวสีครับพี่หน้าเหลืองส้มทอง200กลมๆสวยมากต้นนี้กระถาง 5.5 ครับพี่ทองตะนาวสี200จากและปีศาจแดงแผงต้นใหญ่นี่เลยหน้าชมพูหลอดใหม่เปิดเหลืองครับพี่ดูหลอดใหม่ก่อนน้อมหลอดใหม่ด่างสวยจัดอะฟอร์มเต็มครับพี่ปีศาจแดงแผงต้นนี้ลูกตาเหมือนกันแล้วหน้าแผง ด่างสวยครับพี่ 1,300 ครับพี่1300ปีศาจแดง แผงสวยสวยจ้า ทองคำครับผมทองคำต้นนี้ครับพี่ทองคำขาวต้นนี้เอาไปแบบว่าสวยๆราคามิตรภาพ200 200ครับพี่200ต้นนี้ชื่อว่าทองคำขาวสวยไหมพี่พื้นใบขาวนะ นี่เลยเขาจะด่างสีนี้ตัดพื้นใบขาวๆนี่คือพื้นใบนะพี่เขียวขาวพื้นใบทองคำขาวขาวสมชื่อครับพี่200พอต้นนี้สวยๆแล้วก็มีลูกไม้ แบ่งต้นนี้สวยไหมครับพี่นี่เลยลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยด่างออกขาวแล้วก็กัดแบบว่ากัดชมพูนะพี่เนาะกัดเม็ดชมพูชมพูนี่เลยอันนี้ด่างแดงกัดเม็ดสวยๆ350ครับพี่350ลูกไม้ ด่าง ลูกไม้ด่างกัดสีสวยผมเรียกแบบนี้กันลูกไม้ด่างกัดสีสวย350ครับพี่ให้ต้นนี้เลยสวยๆครับพี่350ลูกไม้ด่างกัดสีส่วนด้านนี้รัตนะครับพี่นี่เลยรัตนบารมีแค่ชื่อก็ใช่แล้วครับพี่สวยๆจ้ะ300รัตนบารมีเหลือหนึ่งต้นสุดท้ายสุดท้ายครับพี่รัตนบารมี300สวยๆครับผมด่างจัดจ้านทุกใบครับพี่ทุกใบแหมรอใบมาแล้วแล้วก็มีเมืองหนองคายนะพี่เนาะแบ่งต้นนี้ดีกว่าด่างสวยสุดในหมู่พวกอ่ะต้นนี้ครับพี่เมืองหนองคายนี่เลย เหลืองขาวเขียวสว่างสวยครับพี่300เมืองหนองคายครับพี่300ฟอร์มใหญ่ล้นนะล้นนะนี่เลยครับพี่นี่ล้นล้นหน้าสวยสว่างมากครับพี่ต้นนี้300สวยๆจ้ะแล้วก็มีด้านในอ่ะต้นนี้ก่อน นี่เลยครับพี่ใบกลมบล็อกเลย 5.5 นิ้วต้นนี้ซับมั่งคั่งครับพี่ซับมั่งคั่งสวยๆน้องขอ350ครับพี่ซับมั่งคั่ง350ใบกลมชมพูชมพูครับพี่ใบนี้มีชมพูมีความเหลืองแทรกมาด้วยนะ กลมน่ารักครับพี่แค่ชื่อก็แหมชอบแล้วซับมั่งคั่ง350ครับผมครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่เนาะ234บารมีบอนคนละ1ไลค์กดติดตามด้วยนะพี่เวลามีคลิปใหม่จะได้ขึ้นฟีดแจ้งเตือนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ